สวัสดีนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้อากาศที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลมแรงค่ะ มีหิมะตกค่ะ ลมแรงก็หนาวค่ะ หิมะแรงมากเลยค่ะ มันมีลมไหมคะ ลมเนาะวันนี้ลมอากาศไม่สดชื่นค่ะ ดูข้างหลังเนาะค่ะ หิมะตกค่ะ อุ้ย มันหนาวค่ะ มันหนาว ลมแรงมากวันนี้ เป็นบรรยากาศที่ หนาวหนาวหิมะหิมะค่ะ ลมค่ะ ดูลมนะคะ ดูข้างหลังค่ะ มีลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ ก็ออกมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศตอนนี้นะคะ หิมะเยอะค่ะ เยอะมากๆอืมหิมะเข้าหน้าแล้ว ดูลมค่ะลม โอ้ยหิมะเข้าปากแล้ว เข้าหน้าเข้าตามาแล้วจ้า ปากสั่นแล้วค่ะ ปากสั่น มันหนาวค่ะ หนาวหนาว ลมแรงลมแรงเนาะวันนี้ หิมะเข้าหน้า โอ้ย หนาวหนาวหนาวบนหลังคาดิคะ ดูบนหลังคาเพื่อนๆ หิมะหนามาก อุ้ยลมแรงลมแรงหนาวหนาวหนาวหนามากเลยค่ะบนหลังคา หนาวค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เข้าบ้านค่ะ หนาวค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ